แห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 
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับผม พ้อกันกับคือเก่าครับ กับอีสานส้มแข่วครับ มื้อนี้ตึกแหบุกเมืองกรุงครับ <laughs> มาครับนี่ครับ ของหนุ่มครับผม มื้อนี้มาพี่น้อง เซียนหนุ่มกับเซียนเจครับผม โอ้ โอ้ มันแหแตกดีใช่ปะ
โอ้ย แหเห่าได้เลย เห่าไหม แต่กูเห่า
เอา
มันเฮ็ดแนวใดวะ
คือว่าสิ โอ้ นั่นดิ นั่นดิ เอา
โอ้ มีแต่ขยะ เอา มันก็เยอะอยู่ล่ะ
บ่มันออกบ่ คือออกสิ เทื่อแรกก็เป็นบาทแรกคือว่า
ว่ากันเสยว่ะ
คือปานนี้ โอ้ แหใหญ่บ่ได้กิน แหน้อยไปไส
โอ้ นี่คือ
ได้จุบว่ะ จุบอยู่ในรอบนี่ <laughs> นี่จุบอยู่ในรอบนี่ เป็นไง
แหกัน
เจ มันคือพยาบาล วันพยาบาล
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
เอาดิ เดี๋ยวพี่เลย ลงพร้อมกันเลยเอา ยังอีกครับ ยังอีก โอ้ เอ้า หัวมันบ่อนพอดี มุดอีกแล้ว มุดอีกแล้ว ฮะ ได้แล้วบ่ ว้าว
นิดหน่อย นิดหน่อย
งูเหมา งูเหมาเว้ย มันสิถืกหลายเทื่ออยู่นี่
เนี่ย
เออ นั่น นั่น
เอาถุงอยู่ไสบาดเจ็บนี่
โอ้ย มือเลย
เดี๋ยว ไปเอาถุง เดี๋ยวลงน้ำละบาดทีนี้
ลงตัว
งุ้มเลย งุ้มเลย
ที่หินเนี่ยฝั่งนี้
ปลายัง
ปลาสางเหยียบ
นี่ยังละปลาสางเหยียบ
ปลาไหล
โอ้ย
ปลากระเบิด เออ อีสาน
บ้านเฮาเอิ้นปลากา
ปลากา
เออ ปลาสางเหยียบ ปลากาไหม โอ้ มาทางนั้นเรียนคือกันปะ
ภาษาไทยเขาเรียกปลาหมอคลื่น
เอ้ย ภาษาไทยปลาหยังเกาะ
ปลาหมอช้าง ภาษาไทยปลาอะไรวะ ปลาหมอช้าง
ปลาสางเหยียบ
โอ้โห โอ้โห โอ้ย อย่าว่าไปสิ เนี่ยแตก ได้เสือ
นั่น
ได้แต้มเหมือนกันเหรอวะ
นี่แต้มหนึ่งแล้ว เอา 2-1 บาดนี้ ทางนี้ไม่หาคำไปสิชนะ
2-1 เสมอกันเด้อ
โอ้ย อย่าว่า
แพ้หน่อยเนาะ
เอาขึ้นอีกอะ โอ้ย อย่าว่า
พอดีเห็นแกออกจากแดด
สามเด้อป่ะ
เออ สองกันแล้วในแห
กินได้ฮอดดูกแล้วรุ่นนี้ กำลังซ้ำนี่แหล้ว กำลังแซ่บ
โอ้ หินเด้อฝั่งนี้
มันได้ไงบ่หนุ่ม ฮะ
เท่ากัน
เอามันอยู่เป็นหมู่นี่เนาะ พุ่นมีพ่อน พ่อนหม่องเก่าอีกแล้วพุ่นน่ะ หั่น หั่นมี
เห็นไหมอยู่ ดึกๆ อยู่ได้หรอ
เปิดว่ะ
มันซ็อกเกอร์
เอาซ็อกเกอร์ก็แซ่บเด้เขาเจ้าว่า
กินเลยได้ก็หมด
เป็นไงเนื้อมัน
หอม นุ่มเนื้อ
เนื้อ
ปรากฏ นี่ โอ้ย แม่นดีว่ะ
โอ้ ปรากฏใหญ่เลย เอ้า ตัวงามเลยว่ะ
ต้ม มันกลายปลาไปเหรอ
ตัวใหญ่ ตัวนั้นเต็มกำมือยางพี่น้อง โอ้ย เหลืองหุย
ได้หม้อแล้วเด้นี่
ไม่ได้เลย
เมื่อไหร่อ่ะ
เยอะบาทก้อนนั่นหม่องมันบ่อนดูๆ นี่ สวด มึงเนี่ยนอน สวด หัวมือเรียบร้อยแล้วนั่น นับเบิ่งเลย
นั่งเลื่อนเลย
เอาไปงมแหเจ้าของแห
รวมกัน บ่เกินดอก นี่นะ เข้าไป พอดี
ทีนี้มาพบกันพอดี
มันกันนะ แต่มันบ่เข้านะ เป็นครับ
เขา
น้ำมันไหลมาสม เดี๋ยวก่อน
วันความแล้ว อุ้ย ใส่ ว่าจะเป็นเล่นตัว แอบบินเลย แม่ฮอน ใช่
เอา
ว่าคนนี้บ่เข้าอยู่
ฮะ
น้ำไหลมา
บ่น่าพลาดบ่
เนี่ย
เป็นไงอยู่มัน ปลายังนอน
ว่าหลุมเกี่ยงอยู่
ปานบ่อนแล้วนั่น
วันแห้งก็บ่ได้ที่แห้งเลย
ตัวงมงมมานี่ มาเนี่ยมัน
โอ้ย เนี่ยที่บ้านมันนี่เว้ย ปลาขาวโดด
โอ้โอ้
มาไว้ก่อน
มีไผ นั่นละมองปลาอยู่ ไม่หลายแห้งดิ
เหยียบลงไปถึงดินเนาะ
ฆ่าไม่ก่อน
ดินมาถึงดินเลย บ่แล้ว กี่เสือไหม ไม่ไหม มักหลายไหม โอ้ย มาไงล่ะ
ยัง เอ้ย เอ้ย เอาพี่ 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 พี่น้อง เอาพี่น้องนี่ <laughs> นุ่มๆ เอาพี่ก่อนเว้ย เอาไม่พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ เอาว่าพี่ก่อน เอาว่าพี่ก่อน เอ้ย ของแท้พี่น้อง ไป ของแท้นี่ ของแท้ เอาพี่ เอาพี่ แหมัน
เอาบ่อน
เอ้ย สุดยอดเลย มันบ่อนแม่นบ่นี่
บ่อนไม่ซื้อ
ปลาถือแหอะไรเต่าพี่น้องเอ้ย
มันกัดเรา เมนูหยัง
ไปเด้อ ถืกเลขรางวัลที่ 1 เด้อ เออ ไป ไป ไป
โอ้ หมานอีหลีว่ะ ต้องฮอดปูนะ ลอยเป็นหยัง ยังตอบ
วันไป
ปูด่างว่ะ แห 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 ก็แหอีกเลย โอ้ ครับ ครับ ปูนี่คืองามเด้อ ไม่ จุดๆ ปูอีก
นะครับผม กะการแข่งขันก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว ผู้แพ้ผู้ชนะแล้ว พรานเจก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม เป็น 6 ต่อ 4 เออ เนาะ เต่าให้บ่นี่ เต่านับบ่
นับสามเลย
ฮะ เต่าให้แต้มเต่า
เต่านับสองเหรอ
เต่านับสอง 6 ต่อ 4 เป็น 6 ต่อ 6 พี่น้อง เสมอกัน นี่ พรานหนุ่มกับพรานเจ คลิปนี้ก็ได้ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ